เพียงฝึกแบบนี้นะครับก่อนลงทีมเพียง 5 ครั้งนะครับผมเราก็จะสามารถจุดการตัดฟุตบอลในได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการตัดฟุตบอลเข้าในเพื่อยิงประตูนะครับผมจะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะการตัดเข้ายิงก็จะมีรูปแบบนี้นะครับ โดยเริ่มแรกของการฝึกนะครับ เราจะยังไม่ใช้ลูกฟุตบอลนะครับผม เราจะฝึกท่าทางนะครับผม ฝึกสเต็ปการขยับก่อนนะครับผม เราจะใช้เส้นข้างนะครับ เส้นข้างสนามนะครับผม เป็นตัวฝึกง่าย ๆนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะทำการขยับเข้าหาเส้นข้างนะครับ โดยลักษณะที่เราขยับเนี่ย เราจะขยับโดยการขยับแบบสไลด์เข้าไปนะครับ โดยลักษณะการสไลด์ซ้ายฝั่งที่เราจะสไลด์เข้าหาเส้นเนี่ย เราจะขยับไปหลักนะครับผม ส่วนเท้าขวาที่เราจะใช้ตัดเข้าไปยิงเนี่ย เราจะทำการลากนะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขยับนะครับส่วนเท้านี้เนี่ยเหมือนเราลากลักษณะลากไว้นะครับผมจากนั้นเราก็กลับเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ลากไว้แบบนี้นะครับ ก็กลับนะครับกลับธรรมดานะครับ ลากไว้ ก็กลับสไลด์กลับธรรมดานะครับผมจังหวะลากเข้าก็คือใช้ขาเนี้ยในการขยับและขาเนี้ยลากนะครับ แล้วก็กลับธรรมดาแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะการเราทำมุมกับริมเส้นเนี่ย เราจะไม่ได้ทำมุม 90 องศาแบบนี้นะครับ เราจะทำการเฉียงออกมาหน่อยนะครับ เป็นลักษณะ 145 องศานะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ขยับกลับมานะครับ ขยับเข้าไปก็ 145 องศานะครับ แล้วก็ขยับออกมานะครับ ขานี้นะครับ เหมือนลากไว้นะครับผม ที่ผมให้ทำลักษณะเหมือนลากไว้เนี่ย จะเป็นจำลองในลักษณะที่เหมือนเราเนี่ยกำลังใช้ขาเนี่ยนะครับ ในการแตะบอลนะครับผม เราก็ตัดมาแบบนี้นะครับริมเส้นฝั่งขวานะครับ เราก็ใช้เท้าขวานะครับผมเป็นตัวขยับนะครับ เฉียงเข้าไปหาริมเส้นนะครับ เราก็จะเป็นลักษณะตึงๆยืดๆแบบนี้ก่อนนะครับ ผมขยับเข้าไปนะครับ ใช้เท้าขวาในการที่เราจะขยับส่วนเท้าซ้ายเนี่ยเราเหมือนลากมานะครับผมจากนั้นเราก็ขยับธรรมดานะครับ แล้วก็ฝึกขยับเข้าไปนะครับผม ลากขยับมาครับจังหวะก็ตัดเข้ามาครับ ฝึกรูปแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงสนาม 5 ครั้งนะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับขยับเข้าหาข้างเส้นนะครับ ขาลากไว้นะครับ แล้วขยับธรรมดาหนึ่งนะครับ ขยับเข้าหาข้างเส้นขานี้ขยับขานี้ลากแบบนี้นะครับ 2นะครับผม 3 เราเนี่ยทำการใส่ลูกฟุตบอลเข้าไปเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี้เนี่ยผมจะจินตนาการว่าเราเนี่ยเป็นในตำแหน่งที่เราเนี่ยกำลังจะขึ้นบอลนะครับก็คือเป็นตำแหน่งเล่นแบ็คขวานะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอลมาปุ๊บ จับได้นะครับและจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการเหมือนที่เราฝึกโดยที่ไม่มีบอลเลยนะครับเนี่ยลาก ธรรมดาแล้วก็ตัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ เปิดเข้าไปข้างในหรือว่าทำการทำชิ่งกับเพื่อนก็ได้นะครับผม เราเนี่ยมาอยู่ในลักษณะประตูแล้วเนี่ยเราไม่มีริมเส้นให้พิงก็จริงนะครับแต่เราสามารถเฉียง ลากเท้าแบบนี้นะครับแล้วก็แตะ แล้วก็ยิง ได้นะครับ จับปุ๊บ ลากตัดเข้าข้างใน ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับลากขานี้ขยับขานี้ลากนะครับ แล้วก็ยิงประตูนะครับผม ฝึกแบบนี้นะครับทั้งริมเส้นซ้ายและริมเส้นขวาเลยนะครับฝึกให้เราเนี่ยเกิดความเคยชินนะครับในจังหวะที่เราเล่นเพียงฝึกแบบนี้นะครับก่อนลงทีม5ครั้งนะครับผมเราก็จะสามารถจับจุดการฟุตบอลเข้าในได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ